เหตุการณ์นี้ทนฟังเสียงดังของมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ค่ะทางฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุเห็นว่าเฮ้ยมอเตอร์ไซค์คันนี้เบิ้ลเครื่องเสียงดังเหรอสุดท้ายไปทำร้ายร่างกายเขากระทืบเขาถึงตายเลยนะคะ
อืม
พอกระทืบเขาตายแล้วมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เสียงดังนะเขาเออเขาแค่ขี่รถจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเฉยๆแต่ว่าเหมือนถูกกลุ่มเด็กวัยรุ่นผู้ก่อเหตุเข้าใจผิดตามไปรุมทำร้ายตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนะคะแต่ว่ามีอาการหนักก็คือเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองรักษาตัวที่โรงพยาบาลประมาณหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าสุดท้ายอาการไม่ดีขึ้นเสียชีวิตคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายโดพิพัฒน์สุคนธจันทร์อายุสิบเก้าปีค่ะวันเกิดเหตุตอนนั้นนะโดขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันขี่ผ่านถนนสายชัยนาทชนสูตรในอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มเด็กวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนขับขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กวดไล่ตามอะค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะภาพมันจะมืดหน่อย
อ้าวผิดตัวอีก
กลุ่มของผู้ก่อเหตุมีมอเตอร์ไซค์หลายคันค่ะ แล้วก็ขับขี่ไล่ไล่ตามรถมอเตอร์ไซค์ของตัวผู้เสียหายเพราะว่าผู้ก่อเหตุเข้าใจไปว่าตัวในโด้ไปเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์ใส่กลุ่มพวกนี้พวกนี้ก็เลยขี่ไล่ตามแต่พอตามมาแล้วขับขี่ปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ล้มลงไปลุมกระทืบในโด้จนล้มลงไปกองกับพื้นส่วนในชาวเพื่อนที่มากับโด้ถูกต่อยตกน้ำค่ะ
อืม
ชาวก็เลยขึ้นไปช่วยโด้ไม่ได้สุดท้ายโด้โดนกระทืบปางตายนะคะแล้วก็อาศัยจังหวะช่วงชุลมุนหลบหนีไปทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นครอบครัวของผู้ตายนะคะเขาไปแจ้งความกับทางตำรวจแล้วคดีนี้คือด้วยความที่พอผู้ก่อเหตุเนาะเป็นเด็กไปก่อเหตุตอนกลางคืนอุกอาจกระทืบคนตายตำรวจทำงานเร็วเลยน่าจะกลัวซ้ำรอยข่าวที่สระแก้วตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาได้แล้วนะคะจำนวนหนึ่งเอาตัวมาที่โรงพักแม่ของผู้ตายเขามาตามความคืบหน้าคดีคุณแม่สุมาลีกลิ่นทองบอกว่านี่ก็ใจชื้นขึ้นมานะที่ตำรวจจับคนร้ายได้แต่ยังจับได้ไม่หมด
ครับ อืม
จับได้เพียงแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นแม่อยากถามเลยว่า ลูกกูไปทำอะไรให้มึงทำไมมาทำลูกขนาดนี้พอจับได้อ้างว่ากระทืบผิดตัวมันได้เหรอไม่รู้จักกันแล้วมากระทืบกันจนตายฟังจากคุณแม่ค่ะ
อืม
แล้วมึงรู้ไม่รู้กูเป็นอะไรมึงทำลูกกูเนี่ย
อืม ก็เลยไม่ทันยังไม่ทันคุยอะไรเยอะ
ใช่จ้ะหนูห่วงลูกหนูมาดูลูกก่อน
อืม อืม
เขาจะฆ่าใจ หนูก็เลยมาก่อน
อ๋อเขาแจ้งไปก่อนแล้ว
ใช่จ้ะ หนูก็รีบไปดูไอ้ไอ้ไอ้คนนี้ก่อนไงพอไปดูตำรวจล็อกไปหนูก็มาดูลูกชาย
อืม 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 ก็อยากจะถามมัน ถาถามมันถามไปมั่งแล้ว
ใช่
อืม
มึงรู้จักลูกกูเปล่ามึงทำเนี่ยไม่รู้จักแล้วมึงทำลูกกูทำไมลูกกูไปทำอะไรให้มึง มันก็เงียบมันก็ไม่พูด
อืม
เดี๋ยวรอไอ้คนเตะก่อน
อืม มันรุมกัน
ลุม
อ๋อ
ไอ้เด็กพวกนี้มันซัดบอกลุมไม่ดู
อืม
มันเที่ยวทำไปเรื่อยดิมันต้องเอาพ่อแม่มารับผิดชอบไม่งั้นก็ต้องจับพ่อแม่มันนะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่ในโดโดนรุมนี่คือเก้าลุมหนึ่งนะ เขาหนีไปไม่ทันน่ะแล้วแม่บอกว่าที่ลูกหนีไปไม่ทันเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกขาหักด้วยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ทีนี้ตอนตำรวจจับได้อะได้มาแปดคนนะคะคุณผู้ชมแต่พอจับได้แล้วตำรวจก็ไปสอบปากคำตัวกลุ่มผู้ต้องหาบอกว่าเข้าใจว่าเขาเบิ้ลเครื่องรถใส่ตอนนี้รู้สึกผิดอยากจะขอโทษ
เขาบอกเขาไปแถวนั้นครั้งแรกเนี่ยเราเคยเห็นหน้าเขามาก่อนไหมคนเนี้ย
เคยไหมเห็นไหม
อ๋อ
แต่ผมเคยเคยผมรู้จักเขาเองเคยเคยเห็นไหมเราเคยเห็นไหม ไม่เคย
ผิดตัวแน่เลยถ้างั้นอะถูกไหม
แล้วเองอะ
ไม่รู้อะไรเลย
ไอ้คนคนตายไหม
แต่แค่ว่าคนที่จริงไอ้การเป็นคนเบิ้ล ไอ้การมันขับรถไปก่อน พอสักมันเบิ้ลเบิ้ลผ่าน
ฝั่ง
เดียวใช่ไหมวันเดียวกัน
ใช่
ฝั่งนั้นก็มาสี่คัน
ไปก่อน
อ๋อแล้วไอ้คนที่ตามมา
ตอนแรกก็พอไปสักพักหนึ่งก็ขากลับเนี่ยไอ้การ
นายจะพูดกับครอบครัวผู้ตายหน่อยไหม
คุณผู้ชมคะแม่ผู้ตายเขามาตามความคืบหน้าทางคดีเนาะแล้วพอได้ฟังว่าอ๋อไม่เคยเจอตัวในโดมาก่อนคิดว่าโดนเบิ้ลเครื่องใส่แล้วก็ไปทำแบบนี้โอ้โหแม่ผู้ตายได้ยินแบบนั้นต่อว่าเลยอะค่ะ
ถามจริงไงรู้จักไอ้โดไหมไอ้คนที่เจ็บนะพวกเองรู้จักกันไหม แล้วทำเพื่ออะไรอะถามหน่อยเออ มันทำกันเพื่ออะไร
ผมเนี่ยมาทีหลังเขาเลยผมไปขายของมาไอ้พวกนี้มันไล่มาแล้วผมตามผมถามว่าไปไหน
แล้วคนน่ะไม่มีทางสู้น่าจะเบานะน่าจะหยุดนะมันปิดหัวใจมันไว้อะ ขามันไม่ดีพี่อ้อมันเดินไม่เดินไปไหนไม่ได้แต่มันขี่รถไม่ได้มันกินก๋วยเตี๋ยว
นี่เพิ่งได้ข่าวมาเหมือนกัน
อืม
โอ้เป็นด่าเลยนะ
แต่เผชิญหน้าอย่างนี้ยังถือว่าแม่ใจเย็นแล้วนะฮะถ้าเป็นครอบครัวอื่นนี่พุ่งใส่แล้วนะ
ลูกเขาตายอ่ะโอ้แล้ววันนี้นะฮะเราได้คุยกับน้าสาวด้วยนะครับน้าสาวของน้องที่เสียชีวิตเขาบอกว่าหลานเพิ่งไปผ่าตัดบายพาสผ่าตัดลิ้นหัวใจมาเพราะลิ้นหัวใจรั่วเมื่อปีที่แล้ว ร่างกายยังทรงๆ แล้วก็ขาหักเพราะมอเตอร์ไซค์ล้มคือเอาจริงๆน้องไม่ได้แข็งแรงเลยต้องกินยาตลอดชีวิต แล้วไอ้ที่ว่ามันเบิ้ลเครื่องเนี่ยไม่ใช่นะไม่ได้กวนประสาทหรือเบิ้ลเย้ย รถมันจะดับ
อืม
แล้วไม่ได้ไปหาเรื่องกับใครแล้วคิดดูน้องป่วยขนาดนี้ จะไปซ่าหาเรื่องกับใครมันเป็นไปไม่ได้
คือน้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวน้องก็เลยไปกินกับเพื่อนๆด้วยกันจะไปกินที่อำเภอสันจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน แล้วก็น้องกลับ ตอนน้องกลับเนี่ยนะจะวัยรุ่นแก๊งเนี้ยน่าจะดัก น่าจะดักตั้งแต่ตอนไปแต่น้องคงจะไม่รู้จ้ะน่าจะดักตอนขากลับมา คือคิดว่าน้องอะเบิ้ลเบิ้ลรถ แต่คือรถน้องอะมันไม่ดีพี่มันคอยจะดับรถน้องมันไม่ดีพี่มันก็อาจจะมีแบบว่าที่เบิ้ลอ่ะใช่มันก็จะบึ้นบึ้นอย่างเงี้ยพี่
ต้องบึ้นเลี้ยงเลี้ยงรถ
ใช่เพื่อไม่ให้รถดับ
ไม่อโหสิกรรมให้ไม่ไกลเกลี่ยให้เป็นไปตามขั้นตอน
ค่ะ
แย่มากฮะ แย่มาก
ตำรวจได้ตัวแล้วนะเหลืออีกหนึ่งคนในแก๊งนี้ที่ยังรอไปจับกุมอยู่
ครับต้องให้ครบเกล้าเป็นอุทาหรณ์นะจะมานั่งก้มหน้าเสียใจ ผิดตัวมันก็ไม่ใช่ฮะถ้าเกิดว่าระงับจิตใจตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะไม่ทำใช่ไหมจะไม่ถูกตัวหรือผิดตัวก็ตาม
อืม ค่ะ อืม